เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในงาน R2M Superbike และก็ R2M Showdown Festival 2024 สนามแรกครับ ซึ่งนี้เราอยู่ข้างหลัง background กำลังสวย ๆ เลยก็คือ food truck ครับ ซึ่งเป็น partner ธุรกิจของเรามาตั้งแต่ 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเรื่องอาหารการกินในเกมการแข่งขันมันๆเดือดๆร้อนๆ เรามีไว้บริการครับ แต่ว่าภายในงานในปีนี้ครับ ปี 2024 เนี้ยสนามแรกจะมีอะไรนั้น เห็นเขาบอกมีไฮไลท์ตั้งแต่สนามนี้จะเป็นยามาฮ่าบูคูครับที่เขา มาคัดเลือกในส่วนที่จะไปชิงชัยกันระดับเอเชียกับยามาฮ่าซึ่งใช้รถ R3 ในส่วนของไฮไลท์อเมริกัน V-Twin ครับ ปีนี้เป็นปีแรกครับที่เขาเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทย และได้ฮาร์เลย์เดวิสันครับไทยแลนด์มาร่วมสนุกร่วมจอยและร่วมกันเป็น partner และมีรุ่น Rookie Cup อีกต่างหาก ในส่วนของบรรยากาศในบูธยังไงนั้น เขาบอกมี flat track ด้วยจาก IE เดี๋ยวเราเดินไปชมกันว่ามีอะไรบ้างไป ซึ่งจริงแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวัน qualify เราก็จะเห็นพี่ๆกำลัง set up อะไรกัน เพราะว่าแข่งจริงจะเป็นวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันที่เป็น race และตอนนี้ครับเราอยู่หนึ่งใน partner circuit ที่มาเป็นไฮไลท์และเป็นไฮไลท์เบอร์หนึ่งเลยของปีนี้ครับฮาร์เลย์เดวิสันครับ สวัสดีครับ แล้วพี่กดครับคือฮาร์เลย์เดวิสันพระรามเก้าใช่ไหมพี่
ครับ
อ่ะเอาเลยพี่พระรามเก้าอะไรมาบ้างครับ งง
พระรามเก้าเอาเต็นท์มาครับ
เต็นท์มา
แล้วก็เอา
เก้าอี้มาครับ
เก้าอี้มาครับพี่
เอาโต๊ะมาครับ
แล้วก็ มีน้ำดื่มครับมาดื่มได้ครับพี่
มีน้ำดื่มครับ รถที่เอามารถพวกเราเอง
ไม่ต้องบอกครับรถดีอยู่แล้ว รถก็จะมีโลเอสปี 23โลสกายปี 24 สติกายปี
23 4 24
24 แล้วก็โลเอสเคปี 24 ครับผม
เอ้ยแล้วขี่เล่นได้ไหม
ขี่เล่นได้ครับพี่
แล้วเขาบอกว่า Harley Davidson Thailand เนี่ยเข้ามามีทั้งเรื่องของแข่ง rookie ด้วย แล้วก็มา support เรื่องของ American V-Twin ด้วย
รอ
แล้วเป็นชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งแรก พี่กดรู้สึกยังไง
พี่รู้เยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย
โอ้ยเจ็บ
นี่ผมเพิ่งรู้ตอนที่พูดเลยเนี่ย
เอาจริงจริงวะเนี่ยคือเนี่ย
เราเล่น
ตาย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 
ก็ ดีครับเพราะว่าบ้านเราส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่พวกสายสปอร์ตซะเยอะครับเราไม่เคยเจอรถที่เป็น
ครับผมครับ คุย เอา cruiser มาขี่
cruiser แล้วเป็นรถแบบว่า high แบบ torque หนักๆอะไรอย่างเงี้ยพี่มาแข่งกันนะครับก็ตื่นเต้นดีครับพี่
เขาหนักหนักแล้วหนัก ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยสำคัญตรงไหน
ใช่ครับ
เพราะว่าสมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆหรืออาฮอกก็ได้เขามาแข่งแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะไปแข่งเมืองนอกจะไปแข่งมาเลอเมริกาเนี่ยถ้างานอื่นเนี่ยมันจะต้องมี
ครับ
license ที่ไปแข่งต้องขอ แต่ถ้าเกิดใครที่มาแข่งงานนี้American
อ๋อ
V-Twin หรือกระทั่ง rookie ที่ Harley Davidson Thailand เขาจัดเนี่ยสามารถที่จะพาไปขี่ต่างประเทศได้เลย
อ๋อ
นี่คือความสำคัญของแชมป์ประเทศไทย ยังไงเดี๋ยวฝากพี่กดครับ สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ด้วย แล้วก็
ครับพี่
เตรียมรถให้ไว เดี๋ยวจะมีคนมา test ยศมากมาย
เทคยศ
test ยศ test ยศ ลิ้นจะพันแล้ว
ก็ เชิญมาออกรถที่พระรามเก้าแล้วไปทำตามความฝันกันครับทุกคนสามารถเป็นนักซิ่งสายฟ้าได้นะครับเพียงคุณจองรถกับผมเท่านั้นคุณไม่ว่าคุณจะอัปเกรดเครื่องเป็นเครื่อง Screaming 131 หรือว่า stage ใดก็ตามนะครับ ทางกรกฎคนนี้นะครับสามารถ
สามารถ
พาทุกท่านไปแตะขอบฟ้าได้ครับ
เนรมิตให้ได้
ครับผม
ต้องรักกรกฎคนเดียวด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวผมพาไป up stage ครับพี่
เอาสเตขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหมือนจะไม่มีสาระนะครับ
แต่ได้สาระครับ
ไม่มีจริงๆ
แต่ได้ไปแล้วครับ ซื้อรถที่ไหนซื้อรถที่กรกฎ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ